สนุกสนานไม่ไปจับปลา
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
โทษครับขอโทษครับ ไปครับทุกคนครับตอนนี้เราจะไปดู เขาวิทย์บ่อบัว ไปดูปลาว่ามันจะมีไม่มียังไง นี่บ่อข้าง โอ้นะเขาน่าจะจับขายแล้วนะ
เข้าไปสู่เขาเลย
โอ้
เนี่ย เมื่อกี้มันก็ไปหมดแล้วไม่อยู่หรอก
ข้างโรงเรียนนี่ครับนี่ บ่อบัวข้างนานี่ครับนี่ บ่อตะนัด นี่ว้าบลูกค้าก็มาเรื่อยๆครับขายหน้าบ่อเลยครับทุกคนครับ โลละ60 บาทว่าอย่างนั้น นี่ครับทุกคนครับ
นู่นนู่นนู่น
ปลานิลจากบ่อโหละ60 บาทโลละ60 บาท
ไปดูนู่น
ไหนปลาอยู่ไหนนี่ หมดแล้วครับทุกคนครับนี่
ยังไม่ขึ้นโอ้โหเมื่อวานมาถ่าย
ปลายังไม่ขึ้นมา
แจ๋วเลยเมื่อวานนี้ เมื่อวานป้ายังมาหา
ยังไม่ขึ้นมาครับไปดูทีมงานจับนี่ บ่อบัวตรงนี้ครับนี่เขาวิทย์แต่เมื่อวานนี้แล้วเขาบอก
แล้วไปเอาหอยเห็ดตะภาพนี่
นี่ครับ กำลังวิทย์บ่อเลยนี่ทีมงานโอ้โห โอ้ป่าครับนี่ทุกคนครับ
โดดด้วย
ปูนะปูนะ
บ้านมีเลี้ยงกุ้งด้วย
นี่เต็มลำเรือ
น่ะมีกุ้งโดดด้วย
นู่นอยู่นู่น
ไหนยกโชว์หน่อยสิ เอาปลาตัวใหญ่โชว์ที่เอากุ้งโชว์ทำไมลูก
<laughs> ยกโชว์ยกกุ้งโชว์
เออเอาตัวใหญ่หน่อย มันทุกอยู่ ขุดโคลนหมดแล้วครับนี่
แต่ไอ้นินไอ้นินไอ้นินน่า
นี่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 
ตั้งแต่ข้างหลังไปยังไม่เดินไป
นี่เราจับครับทุกคนนี่
โอ้ย
เดินเครื่อง วิทย์บ่อบัวนี่ครับนี่ บ่อตะนัดนี่ครับนี่ โอ้นี่ เอาปลาช่อนโชว์สักตัวที่ยกปลาช่อนโชว์สักหน่อยสิ โอ้นี่ครับ
สลิดนะเห็นไหมสลิดมีสลิดน่าจะเยอะ
พี่ปาบอกเอาไปยังเอาปลานิลไปใส่หม้อ ต้มเมื่อวานนะ
ไม่ปลาอะไร
ปลานิลเนี่ยเอาน้ำไปปลานิลไปใส่หม้อที่ว่าต้มน้ำปลาร้าไง
เอาหอย เอาหอยอย่างเดียวเอาหอยตะภาพ
นี่ครับ บรรยากาศแบบโอ้โห นี่ บ่อบัว ธรรมชาติข้างกอไผ่นี่ครับนี่ กระต๊อบข้างกอไผ่ แต่กอไผ่ยังไม่ออกหน่อที่ครับทุกคนครับ นี่เด็กก็เล่นสนุกสนานไม่ไปจับปลา
ไม่ให้ถ่ายค่ะ
โทษครับขอโทษครับ ถ่ายดูปลาเฉยไม่ถ่ายหน้าคนไม่เป็นไรครับทุกคนครับ
ถ่าย จะถ่ายเอา
แต่มีปลาขายแค่นั้นแหละ ไป
ไม่ตะภาพ
ไปกลับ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  ขออนุญาตนะครับที่มารบกวนไม่เป็นไร กลับแล้ว ขออนุญาตนะครับที่ถ่ายครับ อาจจะไม่เห็นหน้านะครับขอโทษนะครับที่ถ่ายครับ ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ นี่ลากปลาไปขายครับทุกคนครับ นี่ลากไปขายอย่างนี้เลย เราก็จะมาถ่ายเพื่อให้คนมาซื้อปลา แต่เราไปถ่ายเขาบอกไม่ให้ถ่ายแล้วก็ จบเลยครับทุกคนครับ บรรยากาศช่องเราก็มีปลาประมาณนี้ครับ ทีมงานก็คงประมาณนี้ครับ
อาหารสภาพ
ก่อยหน่อยเพราะว่า
ตัวใหญ่60จ้า
นี่ขายปลาข้างโรงเรียนครับ
อะไรไปทางนี้
แต่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายแล้วก็จบขออนุญาตลาแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับ ไปครับทุกคนครับเขาไม่ถ่ายแล้วก็กลับ ไปทำห่อหมก ปลาเราต่อ ปลาเราคงไม่เอาแล้วเอาเท่าที่มีก็พอครับห่อหมกปลาช่อนครับทุกคนครับเราก็ไปไม่ถูกเลยครับทุกคนครับ เขาบอกว่าไม่ให้ถ่ายว่าอย่างนั้น นี่วันนี้เมนูหมก ปลาช่อนครับนี่โอ้ยเต็มกะละมัง
เดี๋ยวเรา ปรุงกัน
เราโคกปลาเบียร์ เอาโคเล่โคเล่โคเล่เนี่ยอย่าปิ้วอย่าปิ้ว เลย โคเล่โคเล่ ก็ตามไป
ใส่หัวหอม
ใช้เวลาห่อทีนี้โอ้นี่ แหมเหลืองอุยหุยโอ้ย
แซ่บหลายแล้วกัน
ปิวบัดปิวบัดโอ้ยก็ย่างดีกว่า ต้องหมกไงเหรอดอกห่อยาก
ได้ไหม
อามคนขอด้วยนี่
หน่อยของไหนเฮ็ดยากปานนี้คน
หมายไว้ไหนล่ะอันที่ว่า ตอนนั่นน่ะ
เนี่ย
ย่ามหยิบไปที่ว่าเอาอันขีดไล่เลยให้เขาที่ว่า
จะเตี้ยจะขวางหมายไว้
จำไม่ได้ดิ
มีเท่าเดียวคนโดนน่ะสิมาขอเมี่ยงขอท่านมีอยู่คนเดียว ขอให้หลานกูหน่อย บัดเทศบัดพริกกับบ่ให้ตำให้ก็ยังบ่มีปัญญาตำพริกให้เฮา
เต็มเปลี่ยนอ้าวเต็มหม้อเต็มซึ้งเลยครับนี่โอ้ ซึ้งหายหนึ่งชั้น รอลงเตา